ที่เห็นของทางคุณบก.ปุ๊นะคะธนาพลอิ๋วสกุลซึ่งเช่นกันเลยตอนนี้เห็นไหมคะว่าสังคมก็จับจ้องการเดินทางของอุบลรัตน์เนี่ยแหละซึ่งบก.ปุ๊ก็ได้มองเหมือนกันว่าเนี่ยแหละแคนดิเดตพรรคไทยรักษาชาติผลงานของทักษิณเห็นไหมคะมันย้อนกลับมาเลยว่าในสิ่งที่ทักษิณกำลังจะดึงมาแล้วประชาชนคิดว่าจะเป็นทางเลือกของประชาชนที่ ไทยรักษาชาติเนี่ยจะมาช่วยเหลือประชาชนแต่มันไม่ใช่ไง มันกลายเป็นว่าทักษิณเขาเล่นเกมอะไรกับอุบลรัตน์ก็ไม่รู้ ด้วยความที่ว่าอุบลรัตน์นั้นโคฟอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็อาจจะขอทักษิณว่าเออเนี่ยฉันอยากเล่นเป็นนายกนะเธอดันฉันได้ไหมเอออะไรแบบเนี้ย จนเหมือนกับเอาประเทศชาติเนี่ยเป็นเดิมพัน เอ่อเอาชีวิตของประชาชนเนี่ยเป็นเป็นเหมือน เป็นเหมือนดั่งเลโก้ไหมเหมือนตัวเลโก้ที่เด็กๆเล่นน่ะเราก็เหมือนชีวิตชีวิตของเราเนี่ยเป็นหมากเลโก้ของอุบลรัตน์ที่จะหยิบขึ้นมาเล่นน่ะ จะจะสร้างเป็นบ้านหรือจะทลายทิ้ง จะเอามาสร้างเป็นบันไดเอ้ยเบื่อละเอามาเป็นรถยนต์ดีกว่าอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเหมือนเด็กที่เล่นสนุกไปเรื่อยๆนะก็ฝากไว้ทุกคนได้คิดเพราะตอนนั้นเนี่ยเอ่อมี่ก็ได้ คิดเหมือนกันว่า ทักษิณเขาคิดอะไรอยู่ ไม่ไม่ไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนยังยังทำร้ายประชาชนด้วยซ้ำซึ่งตอนนั้นเนี่ยคน เสื้อแดงเป็นจำนวนมากเลยสรรเสริญทักษิณสรรเสริญอุบลรัตน์นะคะว่าจะมาช่วยเหลือประเทศเป็นนาลีขี่ม้าขาวอันนี้เพอเจอร์สิ้นดีที่ผ่านมาเราเคยพูดมาตลอดเลยว่าอุบลรัตน์ไม่เคยไม่เคยอยู่ในแวดวงการเมืองเลยเขาไม่เคย สนใจการบ้านการเมืองเลยที่ผ่านมาที่ออกมาตำหนิประยุทธ์อะไรพวกนี้เป็นการแบบเหมือนแบบเป็นปาหี่อะ ทำให้ หลายๆคนเนี่ยได้ชื่นชมเขาก็คือเขาก็จะดูไงว่ากระแสตอนนี้ อะไรเป็นยังไงที่พอจะ ร่วมด้วยแสดงความคิดเห็นแล้วก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้ได้ชื่นชมเขาเขาก็จะออกมานะในการตำหนิประยุทธ์หรืออะไรแบบเนี้ย ก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะว่าสุดท้ายแล้วตัวตนเขาก็ออกมา แล้วก็บก.ปุ๊นะคะบอกว่าภารกิจสุดท้ายในฐานะของนายกอหตเนี่ยก็คือการรับสนองพระบรมราชโองการในการอภัยโทษให้กับทักษิณเหลือเพียงแค่หนึ่งปี แล้วหลังจากนี้นะคะตำแหน่งของประยุทธ์ต่อไปคืออะไรไหมคะเราเคยพูดมาแล้วหลังจากนี้นะคะประยุทธ์จะได้ขึ้นเป็นองคมนตรี เห็นไหมคะว่าทุกอย่างมันมันกำหนดมาแล้วมันไม่มีอะไรบังเอิญ ก็ บางคนก็เข้ามาถามนะคะบอกว่า อ้าวแล้วทำไมประยุทธ์เนี่ยถึงได้เป็นคนรับสนองล่ะเพราะว่าทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยมีการโปรดเกล้าให้เป็นเศรษฐา แสดงว่ามีการ ตัดสินใจหรือว่ามี plan มาตั้งแต่ก่อนที่เศรษฐาจะได้เป็นนายกใช่ไหมเอออันนี้ถือว่าเป็นการ ถือว่าเป็นการตั้งคำถามได้ดีนะเพราะว่ามิสายท่านนี้เนี่ยเขามาตอบนะคะบอกว่าสาเหตุก็เพราะคอรมอใหม่เนี่ยมันต้องมีการรอ เข้าเฝ้าถวายสัตย์ก่อน ต้องแถลงนโยบายก่อนได้ถึงจะเริ่มงานอ๋อก็แสดงว่าตอนนี้รัฐบาลของเศรษฐามันยังไม่สมบูรณ์เพราะมันยังไม่ได้มีการถวายสัตย์ ก็เลยยังเป็นอ่ายังเป็นหน้าที่ รั้งท้ายทิ้งท้ายของอหต นะคะก็ดูแล้วกันเห็นไหมคะว่าใครที่คิดว่าประยุทธ์เนี่ยจะได้เช็คบินไม่ได้นะคะเพราะว่าเราบอกแล้วเนอะว่าเขาจะก้าวขึ้นสู่ความเป็นองคมนตรีก็เรียกว่าเป็นร่างทรงของเปรมติลสุรอ่าเปรมเปรมมิกานั่นแหละนะคะเห็นไหมคะว่าคาตำแหน่งไปเลยอะไปแบบคาตำแหน่งไปเลยเรียกว่าเสือนอนกินสบายๆไปเลยอะ คือบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อเงินแทบไม่ต้องเสียอะไรเลยใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองไปจนวาระสุดท้ายเลยทีเดียวเรียกว่าใช้ของหลวงหมดเลยอ่ะคุณคิดดูแล้วกันไม่ไม่สบายได้อย่างไร อืมแล้วก็บกบกปุ๊นะคะได้บอกว่า เหลืออีกหนึ่งปีข้างหน้านะคะก็คือวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดประเทศไทยก็จะย้อนกลับไปในวันที่สิบเก้ากันยายนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าสรุปว่ารัฐประหารเพื่อเปลี่ยนผ่าน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และรัฐประหารแก้มือในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เสียของโดยสมบูรณ์นะคะนี้เป็นความคิดเห็นของบก.ปุ๊ นะคะก็มีการจิกกัดมีการแซะกันเล็กน้อย อืมนะก็ประมาณนี้เนาะที่เรานำมาแสดงแล้วก็ทักษิณเนี่ยก็ได้มองเลยว่า อ่าอันอันนี้คือก่อนที่จะมีการประกาศวันนี้นะคะบก.ปุ๊ก็เลยบอกว่าให้จับตามองดูนะคะว่าการยื่นขอฎีกา พระราชทานอภัยโทษอะไรประมาณนี้ว่าทักษิณเนี่ยจะถูกพิพากษาออกมาอย่างไรนะคะวันนี้ก็เห็นชัดเลยว่าเป็นการเปิดไฟเขียวให้กับทาง ทักษิณอย่างแน่ชัดเลยก็ชัดเจนนะคะทราบแล้วเปลี่ยนจ้า นะคะว่าทักษิณเนี่ยเขาญาติดีกับทางสถาบันพระมหากษัตริย์เรียบร้อยแล้ว นะคะแล้วก็ต่อมานะคะน่าจะเป็นสุดท้ายจริงๆละนะเพราะว่า ตอนนี้ก็ยืดยาวมากเลยทีเดียว